นี่สวยไหมคะ แป้ง เนื้อเค้กนุ่ม ขนาดไม่มี เนยนะเนี่ย แดงจนบอกฉันจะ หมดความแดงแล้วฉันจะไปโอ๊ยโดนล้นฉันจะดำแล้ว คือสุกมากแล้วอะเอาไปทำเค้กกันค่ะไปทำเค้กโรลนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ T Ning in Germany แล้วนะคะวันนี้พาทุกคนมาเข้าครัวไปเก็บสตรอเบอรี่ในสวนมาที่มีอยู่หลงเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะหนิงไม่พอก็เลยใช้ราสเบอร์รี่นะคะ Himbeere Erdbeeren กับ Himbeere นะคะรวมเข้าไปแต่ที่จริงแล้วทุกคนจะต้องใช้สตรอเบอรี่500 กรัมนะคะเราก็ทีหนิงทำการล้างเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มีสตรอเบอรี่ก็เลยจะพามาทำเค้กโรลแบบง่ายๆแบบฉบับเยอรมันนะคะเรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่าใช้อะไรบ้างนะคะส่วนผสมตัวนี้จะไม่ใช้เนยนะคะนี่ก็คือตัวเค้กที่เราจะต้องใช้นะคะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะแป้งใช้ทำเค้กนะคะ100 กรัมแล้วก็มีผงฟูอีก1ช้อนชาผงฟูนี่รู้สึกว่าจะเป็น ก้อนๆดีมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีแป้งตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Stärke นะคะที่เยอรมันเขาจะเรียกว่า Stärke ทุกคนสามารถซื้อได้แบบที่เป็น แป้งข้าวโพดนะคะหรือไม่ก็เป็นแป้งมันฝรั่งนะคะอย่างง่ายๆที่เยอรมันเนาะถ้าเป็นเมืองไทยสามารถใช้แป้งข้าวเจ้าแป้งมันอะไรก็ได้นะคะมาผสมอีกตัวนี้50 กรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ110 กรัมนะคะไข่ไก่4ฟองแล้วก็ใช้น้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่น3ช้อนโต๊ะค่ะแล้วเราจะมีครีมนะคะครีมใช้500 กรัมนะคะทุกคนแล้วก็จะมีผงน้ำตาลวานิลาทีหนึ่งจะใช้เป็นตัวกลิ่นนะคะกลิ่นของวานิลานะคะใช้2ซองเนาะทุกคนจะใช้สามารถใช้กลิ่นวานิลาเป็นน้ำก็ได้แล้วก็ตักน้ำตาลใส่เพิ่มลงไปนะคะตัวนี้ซองจะอยู่ที่8กรัมดังนั้นทีหนึ่งใช้16กรัมนะคะน้ำตาลเป็นสตรอเบอรี่หลงเหลือนะคะ <laughs> หั่นเรียบร้อยแล้วใช้500กรัมนะคะทุกคน เราจะมาทำการปั่นไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ น้ำอุ่นนะคะใส่รวมลงไป ปั่นอยู่ประมาณ8นาทีนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาร่อน แป้งนะคะ ใส่แป้ง นี่ อมผงฟูลงไปเลยค่ะ แล้วก็สเตเกอร์ผงแป้งข้าวโพดของเรา ใส่ลงไป ร่อนเข้าด้วยกัน นี่ค่ะ เราจะใส่ไปด้วยก็ได้นะคะเป็นการออกกำลังกายก่อนที่เราจะไปทานเค้กอ้วนๆของเรานะคะ ใส่ แล้วก็มาปั่นส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อไม่ให้การฟุ้งกระจายเราก็ทำแบบนี้ก่อนนะคะ แป้งของเราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเทใส่ฟอร์มนะคะแล้วก็ ที่หนึ่งใช้กระดาษไข <laughs> กระดาษอบเค้กนะคะเรารองไว้เนาะ รองเพื่อที่จะเอาออกจากฟอร์มได้ง่ายๆนะคะแล้วก็เทใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆกัน จากนั้นเราจะเอาไปอบนะคะใช้ไฟ 180 องศาอบอยู่ที่ประมาณ 12-15 นาทีนะคะใช้ไฟบนไฟล่างแล้วค่อยมาดูกันนะคะทุกคน โอเคค่ะเนื้อเค้กเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีหนึ่งอบไปที่ 13 นาทีนะคะเพราะว่าเตาที่หนึ่งน่าจะค่อนข้างร้อนนะคะทุกคนก็เอามาจิ้มดูเนาะนี่ ก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาเตรียมผ้านะคะผ้าของที่หนิงคือยังไม่ได้ใช้งานนะคะทุกคนคือซื้อมาใหม่ๆเนาะมีหลายผืนนะคะแล้วก็จะโรย นะคะว่าโรยด้วย ผงน้ำตาลนะคะ ผงน้ำตาล Puderzucker นะคะโรยลงไป ให้ทั่วนะคะแล้วเราจะเอาเค้กของเรามาวางลงนี้นะ แล้วก็มาวาง เค้กของเรา พรึบลงไป ง่ายๆปึ๊บ วางลงไป กระดาษฉีกได้เลยนะคะ ค่อยๆเห็นไหมใช้แบบนี้ก็สะดวก เราจะได้เอาลง ผ้าได้ง่าย แก้ผ้าแล้ว จากนั้นเราจะมาทำการปิดนะคะ ด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆ ปิดลงไปแล้วเราจะไป ปั่นครีมกันนะคะทุกคน เราค่อยเอามาราด เพื่อจะเนี่ยจะได้แบบครีมจะได้ติดกับเนื้อเค้กของเราเนาะเราจะทำการปั่นครีมนะคะทุกคนเพื่อที่ง่ายๆนะคะทุกคนสามารถใช้ภาชนะเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะในช่วงเวลาที่เราทำเค้กเนาะแล้วเราก็เอามาใส่ครีมที่เราจะปั่นนะคะเพื่อที่เนื้อครีมจะได้ขึ้นฟูได้ง่ายแล้วก็เป็นเนื้อครีมเข้มข้นให้เรานะ เคล็ดลับดีๆง่ายๆนะคะใส่ผงน้ำตาลวานิลาลงไป ทำการปั่นกันค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ได้วิปครีม หอมๆอร่อยดูมาค่ะเราจะทำการ ราดวิปครีม ทอดผ้าอีกแล้ว <laughs> นี่ จะเหลือขอบข้างบนไว้สักประมาณ2นิ้วนะคะทุกคน ราดลงไป ไม่อ้วนเอาเท่าไร <laughs> เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไรโอ้หนึ่งชอบมากเลยนะ วิปครีมอะทุกคน เนาะ ใส่กับเค้ก เค้กครีมเค้กครีม ครีมของเรา มันฉาบปูนหรืออะไรสักอย่าง ฉาบต้องฉาบต้องฉาบ เดี๋ยวมีเค้กอีกหลายอย่างเลยเดี๋ยวพาทำทุกคน แล้วเราก็จะมาโรยนะคะทุกคน โรยสตรอเบอรี่ของเรา ลงไป เธอทำงานเยอะ โรยไปค่ะ โอเคค่ะเราโรยทั่วแล้วนะคะเราก็จะมาทำการม้วนเหมือนม้วนซูชิค่ะทุกคน ม้วนหน้าสามตลบ <laughs> ม้วนไปค่ะ ก็เอาผ้าดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ชุบชุบ สักนิดนึงเห็นไหม ทีนี้ยกมาวางใส่ถาดแก้วแล้วค่ะ เช็ดครีม นี่ดูค่ะมันก็จะมี ที่ออกมาแบบนี้เราก็ดัน เข้าไป โรยผงน้ำตาลอีกทีนึงนะคะ ชูเพื่อความสวยงามเหมือนหิมะโปรยปลาย <laughs> เดี๋ยวมาหั่นให้ทุกคนดู หั่นไว้ทานเลย เสียงในช่างใหญ่มา ใช่หรือเปล่า โอ้
Wo ist mein Liebling?
มาจริงด้วยเนี่ย
Hm?
คันพอเบียร์เลย
No.
ชูอุ้ยชวงเดี๋ยว ชวงหั่นสวยๆกัน Möchte schön schneiden นี่สวยไหมคะ นี่ค่ะ เค้กโรลสตรอเบอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกส่วนก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ทานนะคะ แล้วก็เราจะได้ทานคู่กับกาแฟ เดี๋ยวไปเสิร์ฟนายช่างใหญ่แล้วค่ะมาพอดีเลย เดี๋ยวชงกาแฟแล้วก็ มาค่ะ สตรอเบอรี่จากสวนของเราเล็กๆน้อยๆก็เอามาทำเค้กโรลสตรอเบอรี่ได้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมและลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ Auf Wiedersehen ค่ะ ชื่อ นายช่างใหญ่บอกอร่อยมากค่ะทุกคน T Ning มาชิมให้ทุกคนดู ทุกอย่างลงตัว แป้ง เนื้อเค้กนุ่ม ขนาดไม่มี เนยนะเนี่ย คือเราจะได้ไม่ต้องหนักอ้วนมาก อร่อย อร่อยง่ายๆ